สบายดี สวัสดีค่ะ ซึมไมเลอะ เอฟ ซี เลอะยิ้มเงินสกีนกกับไอจิตก็จะพาทุกคนมาเลาะตลาดอยู่หลักสิบเก้ากันเด้อ ซึ่งตลาดนี้นะมันก็โคตรแปลกจากตลาดบ้านนกหลายเลยแหละ ซึ่งว่ามันจิแปลกแนวเลอนั้นเฮาก็เกียมติดตามเบิ่งตอนต่อไปกันเลยจ้า มื้อนี้เฮาก็ได้พาทุกคนมาเลาะตลาดแลงเด้อ พอแต่มาฮอดเนาะยังบ่ทันฮอดตลาดดอกทุกคน ก็มาแวะซื้อตัวปลาอยู่ข้างทางนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาตัวปลามาขาย หลังจากที่เฮาซื้อตัวปลาไปสามโลแล้วเฮาก็จะเอาหนังสองมัดได้เนาะ เอาไปไว้จี้ใบข้าวตอนเช้าตำแจ่วมักเผ็ดดิบเซอร์สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ขนาดยังบ่เข้าไปฮอดตลาดก็ถือว่าได้เครื่องหลายเติบแล้วจ้า หลังจากที่ซื้อตัวปลากับหนังเฮาสองคนก็ได้มาฮอดตลาดหลักสิบเก้ากันละเด้อ ตลาดนี้นะมันก็มีชื่อเนาะว่าแม่นตลาดอันลือ แต่ว่านกลืมและนกเคยถามแม่ค้าเพิ่นอยู่ทางไหนหั้น แล้วงบเฮามื้อนี้ก็มีสองแสนกีบนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาก็เกียมมาเบิ่งว่ามื้อนี้นกจิฮู้ใช้เงินบ่ คันนกใช้บ่เป็นนี่เงินต้องเหลือแน่นอนพี่น้องจ๋า ซื้อตัวปลาไปสามโลก็แสนปลายแล้วเนาะ มื้อนี้สงสัยนกจิใช้เงินเป็นเด้อ ตลาดนี้นะนกว่ามันแปลกจากตลาดบ้านนกก็คือ นกเคยมาตอนเช้าเทื่อนึงทุกคน จนว่าตกใจตลาดมิดแท้มิดว่าบ่มีผู้เลอมาขายเครื่อง นกและโคตรงงเอาแท้เอาว่าเลยเนาะ สมพอว่าแหละ มื้อนั้นนกบ่ทันมาตลาดแล้วนกเคยไอจิตมาเลาะซื้อซีนหมู แล้วไอจิตก็บอกว่าตลาดบ่มีผู้เลอมาขายเครื่องนกและงงเอาแท้เอาว่า ธรรมดาตอนเช้าๆนี่นะตลาดแห่งมีพ่อค้าแม่ค้าอันเลอเพิ่นมาขายเครื่องหลายเนาะ แต่ว่าแตกต่างพี่น้องตลาดอยู่หลักสิบเก้าตอนเช้าบ่มีแม่ค้าพ่อค้ามาขายเครื่อง ส่วนว่าตอนแลงนี่เต็มเพียบเลยจ้า อาจจะเป็นเพราะเหตุผลที่ว่าตอนเช้าผู้เลอก็ฟ้าวไปเวียกเนาะ แล้วตอนแลงหลังเลิกเวียกทุกคนก็มีเวลามาเลาะมีเวลามาขายนั่นเอง น่าจะประมาณนั้นตามแนวความคิดของนก ถ้าว่าผู้เลอฮู้คำตอบก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์บอกนกแด่เด้อ หลังจากที่นกเลาะไปเลาะมานกก็ได้มาเอาดวงมอนนี้ เห็นดวงมอนเธอเลยและคิดฮอดแม่เฒ่าต้อยแหงเนาะ เพราะว่าแม่เฒ่าต้อยมักแหงตัวดวงมอนนี่นะ แล้วตลาดนี้นะก็มีเครื่องขายบักหลายๆแนวเลยทุกคน ขายคือกับตลาดอยู่ทางเสียงขวางเลยเนาะ แล้วที่แตกต่างไปก็คือ อยู่นี้หันจิมีป้ายติดราคาเซอร์พร้อม หลังจากนกเลาะไปเลาะมานกก็ได้มาพ้อดอกกระเดาขมพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวกลับมาก่อนนกจึงจิมาซื้อเนาะ เพราะว่านกก็มักกินคือกัน ธรรมดานกก็บ่ได้มักกินขมดอก แต่ว่าเซี่ยวลินลี่ผู้น้อยๆหันพากินเนาะ เอาไปกับป่นกบป่นเขียบนี่แซ่บสุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย แล้วนกก็ยังบ่ทันได้อันเดอหลายดอกเนาะ ได้แต่ตัวมอนทงเดียวหิ้วเลาะไปเลาะมา เพราะว่านกสิมาเลาะซอกซื้อผักก่อน พอแต่นกย่างมาทางนี้เนาะแม่ค้าเซาก็ฮ้องว่าซื้อซอยแด่ซอยแด่เอาผักซอยแด่พี่น้องเอ๋ยนกก็เลยจัดไปนะแม่ค้าเพิ่นหลายเติบเลยแหละเนาะไอจิตก็อยากกินเบอร์มากดีดขมว่าซั่นบาดอยู่บ้านแลมีแต่ตัดทิ่มตัดทิ่มมาพี่แล้วได้มาซื้อเพิ่นกินเนาะพี่น้องเอ๋ยแล้วนกก็จะได้ซื้อผักหอมป้อมหอมบัวหอมผักซีเอาไว้ไปเซอเอ้อเซอฝอกันพร้อมเลยเด้อ แล้วราคาเครื่องอยู่นี่นะเนาะทุกคนก็พอรับได้เพราะว่าบ่ได้มีราคาแพงปานลือกาซ้ำกับอยู่บ้านของนกเลยเนาะแต่ถ้าว่าไปซื้อผักซื้อของอยู่ของกินอันเลยอยู่ตลาดลองซานนี่จนแบบตกเจอแฮงพี่น้องเอ๋ยราคาโตนกันเป็นครึ่งพุ่นเลยเด้อแล้วตอนนี้เราก็ได้ผักมาหลายเติบเลยแหละจ้าว่านกก็ยังบ่ได้ซื้อแต่เพียงเท่านี้ดอกเนาะเพราะว่ามื้อนี้เรามีแผนที่เฮ็ดจุ่มปลากินนั่นเองแล้วนี่เนาะทุกคนก็คือตลาดทางด้านหน้านะจ๊ะส่วนว่านกพาทุกคนเอารถไปจอดหันก็คือนกเข้ามาทางด้านหลังของตลาดเด้อเพราะว่าเคยเข้ามาทางด้านหน้าของตลาดเทื่อหนึ่งแล้วเนาะแล้วมันสับสนหัวเจอแหงหั้นนะเพราะว่ามันอยู่บ่อนสี่แยกไฟแดงเลยเข้าออกไปก็เลยก็ยากเฮาก็เลยว่าเข้ามาทางหลังเลยมันจึงสะดวกเนาะทุกคน
แต่ สำหรับเรื่องผักกาด ผักหอม ผักกะเลอเนาะ ถ้าว่าได้มาอยู่เวียงเป็นปกติ และนกก็สิเฮ็ดกินเองนั่นแหละทุกคนก็สิปลูกกินเองเนาะ เพื่อว่าจิได้กินของที่เพิ่นบ่เสิร์ฟปอกเสิร์ฟปุ๋ยอันเลอนะ ตามที่ไปซื้อแม่ค้าเพิ่นก็ว่าบ่ได้เสิร์ฟปุ๋ยดอกเนาะ แต่ว่าเราก็บ่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนาะเราต้องปลูกเองกินเองจึงมั่นเจอหั้นน่ะเนาะทุกคนเอ๋ย หลังจากที่นกย่างมาเนาะนกก็สิมาเอาเห็ดนางรมแด่โลหนึ่งเนาะ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ขายแพงเด้อโลหนึ่งก็เพียงแต่สี่สิบพันกีบ และนกก็มาซื้อลูกชิ้นมาซื้อเส้นฟอกเส้นเฝอมาเห็นเส้นเฝออยู่เวียงจันทน์ก็ตกเจอไปอีกบาทหนึ่ง เพราะว่ามันบ่คือเส้นเฝออยู่เชียงขวางเนาะ เส้นเฝออยู่เวียงนี่จะเป็นแบบแป้งเลยหั้นนะทุกคน แล้วก็จะเป็นเส้นเยอะๆแข็งๆ ส่วนว่าเส้นเฝออยู่ทางเชียงขวางนี่ทุกคนก็คือจิฮู้ดีหั้นแหละเนาะ เป็นเฝอที่เพิ่นเฮ็ดจากข้าวโดยเฉพาะเลย แต่ว่าเฮาอยู่กันเลยเฮาก็ต้องปรับตัวไปตามสภาพแวดล้อมเนาะทุกคน มีเส้นเฝอแนวเลยก็กินไปแนวนั้นก่อน นกก็ได้เอาโลหนึ่งเนาะมื้อนี้ ราคาเฝออยู่เวียงนี่ก็ซ้ำกับราคาเฝออยู่เชียงขวางเลยเนาะ อยู่เชียงขวางก็โลหนึ่งประมาณ สาวห้าพัน ถ้าว่าเป็นเฝอนาอู้ก็จิโลหนึ่งสามสิบ สามสิบห้าพันนี่แหละ แล้วเฝออยู่เวียงนี่ก็โลหนึ่งสาวห้าพันกีบคือกันจ้า หลังจากได้เฝอได้อันเลอครบหมดแล้ว นกกับไอจิตก็จิมาเลาะเบิ่งทางโซนเพิ่นขายปลาและก็ขายซีนหมู เบิ่งไปเบิ่งมาก็ยังบ่ทันมีอันเลอถึกเจอ เฮาสองคนก็เลยลมกันว่าไว้เทื่อเมื่อจึงมาซื้อเถาะ เพราะว่ามื้อนี้หิวก็จนจิบ่ร้อนแล้วว่าซ่าน แล้วการมาตลาดในเทื่อนี้เนาะก็เกินงบทีแรกที่นกว่านกสิจ่ายงบไป สองแสน เนาะตอนนี้เกินไปแล้วจ้าทุกคนจ้าแล้วนี่เนาะก็คือภาพบรรยากาศตอนแลงอยู่ตลาดเขตหลักสิบเก้าแถวไฟแดงหั้นนะพี่น้องเอ๋ยก็คือนกเว้าแต่ตอนต้นคลิปเนาะว่านกก็ถามเพิ่นแล้วว่าตลาดอันนี้ชื่อตลาดอันเลอหั้นนะแต่ว่านกก็ลืมเนาะผู้เลอฮู้ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์บอกนกเด้อ แล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะนกก็ต้องขอขอบเจอทุกคนหลายๆที่เข้ามาเบิ่งผู้เลอเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทางเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนแด้เด้อแล้ววิดีโอเมื่อนกกิพาทุกคนไปเฮ็ดอันเลอแด่เฮาก็เกียมติดตามเบิ่งตอนต่อไปกันจ้าสำหรับวิดีโอนี้นกก็ขอขอบเจอทุกคนหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเด้อ